สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ยามแลงเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ຊ່ອງน้องครีมสาวลาว19 คือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้อยู่ທົ່ງນາ ນັ່ງຄິດເຖິງເຕີວ່າຊິເຮັດຄລິບຫຍັງ ອອກມາຫຼິ້ນຢູ່ທົ່ງນາແຄມບ້ານນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຄມທາງໃຫຍ່ເນາະ ແຄມທາງເຂົ້າບ້ານ ນາໝູ່ເນາະ ມັນເປັນຖຽງໃນນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເຮັດຖຽງກັນເລີຍ ອອກມານັ່ງຫຼິ້ນ. ຕອນນີ້ກະ ອັນນີ້ ເຮົາກໍຊິໄປຫາໝາກມ່ວງເນາະ ໄປລັກໝາກມ່ວງກະຊໍເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງ ໄປລັກໝາກມ່ວງກະຊໍເຂົາເຈົ້າ ມານັ່ງຫຼິ້ນ. ເຈົ້າອ້າຍເນາະ ເຂົາຈະເອົາໄກ່ມາຕົ້ມ ກໍເລີຍອອກມາກິນ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕົ້ມດອກພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າກຳລັງມາເອົາໄກ່ <laughs> ຊິປີ້ງຫຼືຊິຕົ້ມມາເບິ່ງກັນເນາະ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິໄປລັກໝາກມ່ວງ ຈົນມືດລະ 6 ໂມງລະ. <laughs> ໄອ້ເປີມກັບບ່າວອອງລີ <laughs> ບ່າວອອງລີນັ້ນລຸ້ນນ້ອງປີໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ນ້ອງຂອງໝູ່ສາວຄຣີມ ຈະເພິ່ນມາເອົາ ກໍເລີຍຊິຖ່າຍຄລິບໃຫ້ເບິ່ງເດີ ຈົນມືດ. ຢູ່ເອົາຢູ່ໃສນີ້ນະ ພາໄປທຸກທີ່ມາ ທົ່ງນາເດີພີ່ນ້ອງ ນີ້ລົດແລ່ນ ຍ່າງມາໄກເຕີບເດ້ນີ້. <laughs> ຕົກກັນນະ ດຽວຊິໃຫ້ເພິ່ນຈັບກ້ອງໃຫ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຜູ້ບ່າວເດີພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ້ອຍ FC ເຂົ້າໃຈຜິດເນາະ. ຈຸດນີ້ເຂົາເຈົ້າມີອັນເມຍເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເອົາມາລັກໝາກມ່ວງເຂົາເຈົ້ານີ້ນີ້. ໂອ້ຍ ບັນຍາກາດຮ້ອນມື້ນີ້ ເມື່ອວານນີ້ລົມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ບັດຮ້ອນ ປ່ຽນໄປຕາມອັນນີ້ເນາະ ປ່ຽນໄວ ຄົນໄຂ້ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ມາຍ່ຽງຂຽດບໍ່ຍາມຄືນ <laughs> ມາໃຊ່ ມາຍ່ຽງຈຸຈີ. ອ້າວ ອຳພອນໂທມາ. ປ້າວ ພວກພີ່ນ້ອງ ມ່ວງກະຊໍ <laughs> ມ່ວງກະຊໍ
ໃຜຊິຂຶ້ນນະ?
ເຈົ້າແຫຼະຂຶ້ນ
ເຈົ້າແຫຼະຂຶ້ນ.
ອັງລີ ໂສດຢູ່ບໍ່?
ນະ ໂສດ.
ອັນນັ້ນເດ້ ທາງຫຼັງເດ້ຊະ ໂສດແຕ່ບໍ່ໂສດບໍ່?
ໂສດເບິດແລ້ວ
<laughs> ເພາະຂ້ອຍມີເມຍແລ້ວ. ມ່ວງດົກແລ້ວກໍຈະບໍ່ເຫັນ ຖຽງໃຜອອງລີນີ້ນະ. ຄົນໜ້າຮັກເດ້ພີ່ນ້ອງ ລັກມ່ວງ ໃນມ່ວງກະຊໍນະ ເຕັມຢູ່. ໝາກມ່ວງກະຊໍຄືແບບມັນສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັດໂບກແລ້ວກະເຮັດກວນໄດ້ເນາະ. ໝາກກະໃຫຍ່ຢູ່ ມັນຄ່ຳແລ້ວ ມັນບໍ່ຢາກເຫັນສັດ. ຫ້ອງແຕງຫຶງຈົນຄ່ຳ
ແຕ່ຫຶງບໍ່ມາ.
<laughs> ພາກັນນັ່ງຄິດພີ່ນ້ອງ ທາງນີ້ທົ່ງນາຂຶ້ນໄປທາງດົງເນາະ ຂຶ້ນໄປທາງເລົາ.
ก็จะเอิ้นทั้งเราทั้งทงเนาะ
นี่แหล้วเขาจะ
ทั้งทงก็มีหวยมีฮอง ทั้งเราก็มีปลาพี่น้อง
ร่วมกันมันหวย
มันหวยมีบุญบั้งไฟบ่ มีมื้อสุดท้าย
บอกคะแนนมันหวยปีนี้มีบุญบั้งไฟเด้อพี่น้อง FC เว้ย
<laughs> มีคือเก่ามื้อสุดท้ายนะ กะหลิ้นได้แหละ มาเด้อพี่น้อง บ้านห้วยบ่ได้มีบุญบั้งไฟหลายปีแล้ว
7 ปีแล้วบ้านห้วยบ่มี
อันเอาเป็นผัวเด้อไอ้หลอด ระวังแตนตอดได้ ลักของเขาเจ้านะ สบายดีเด้อพี่น้อง นั่งแต่เฮิงบ่พากันมาเอา เพราะว่าบ่จักแนวกินเนาะพี่น้อง คันหนึ่งสิไปเอาไก่มาปิ้ง ก็บ่มีไก่เนาะ สิซื้อก็บ่ขายเขาเจ้าดอกพี่น้อง ก็เลยข้ามไปคือ 6 โมง แต่ว่าในกล่องนะแจ้งแม่นบ่ ยังแจ้งอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็มาลักหมากม่วงพี่น้อง ผู้เจ้าเขาจะเห็นก็จะไหมเลยนี่ เขาจะอ้อมหัวไว้อย่างดี คนขี้ลัก
นั่นแหละเอาขายกิน
ตั้งหน้าว่าพี่น้องถ้ามาเห็นคลิปนี้นะไหมกันไดเด้อ เพราะว่าข่อยมาลักแท้เนาะ หน้าไผวะ
ลักจริง
ลักจริง มื้อนี้ก็อากาศร้อนเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี่นะหนาวเนาะ เมื่อวานก็มื้อซืนเนาะแม่นบ่
โอ้ย แล้วตก โอ้ย
แต่ว่ามื้อนี้นะร้อน อากาศมันก็เปลี่ยนไปตามใจคนพี่น้อง คนบ่จริงใจ แม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่น
ขนาดข่อยยังลงหลายคนเลย
เปิม ได้ยินเด้เนาะ
ว่าเจ้า มีแค่มันแกะแค่แบบส้มสะอาดได้เพิ่นน่ะ พี่น้อง ผู้สาวหลายๆ โลกกันยังแลนอยู่เนาะตอนนี้ แต่ว่านี่ก็สิมืดแล้วพี่น้อง อีกประมาณ 10 นาทีนี่มืดแล้วแหละ เพราะว่าในกล่องสกรีนมันอยากแจ้ง มันยังแจ้งอยู่แม่นบ่พี่น้อง แมงหมี่แมงไหม้กันหลาย ประมาณ 6-7 โมงนะ ขับรถกันยากอยู่หนทางพี่น้อง แมงขนุน นี่แมงขนุนอยู่ในกกนี่จ้ะ พอแล้ว บ่เอาหลายขยะของเขาเจ้าน่ะ กินบ่หลายดอก
เอาให้มันดับไปเลย
พอแล้ว อีตัวเขาเจ้าน่ะ
พอแล้ว พอแล้ว
ได้เป็นผัวหนึ่งก็พอแล้ว บ่ได้กินหลายคน ไอ้หน้าคือบอกมาว่ะ
บ่ฮู้
โทรหาดูสาวข่อยน่ะ
<laughs> สิโทรหาไอ้หลานออกมาก่อน ไอ้พี่น้อง
บรรยากาศรอบๆ ดีกว่า
เอาลงมาได้ขี้แม่เลยแม่
ไก่เตะ เอามาม่วงนะ
มันดับ
เอาไว้กินหลายเทื่อพวกม่วงเนาะ
นี่ก็ข้าวเจ้าของเรา
จ้ะ ยางบ่ถือบ่ ยางมันถือหนานี่ โอ้ หนาแตก อ้าว เพิ่นจิ๋วลงไฟนะ เอาดิ
ไป
นี่ก็ซื้อสิออก
อยู่เย็นมาต่อเนี่ย
ไปเปล่า พี่น้อง หมากม่วงกะซอ หมากมันสุก หมากใหญ่อยู่เด้ ฐานบ่ส้มนะแซ่บ หมากมันสุกนะพี่น้อง อันยัดโบกแล้วก็กวนนะแซ่บ ยามเลี้ยงควายเลี้ยงงัว ยามฝนเนาะ นี่ ขี้ลัก ถ้าเจ้าของเขาจะมาเห็นคลิปนี้บ่รับผิดชอบเด้อ เขาแม่นข่อยบ่ได้ขึ้น ข่อยบ่ได้ลักเด้ มาพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเด้อ
ฝากบอกน้องที่แน่ 19,000 ผ่อนไปเลยเด้อ
มันพอเดียวนะ
อยู่กลาง 19,000 เดียว
อันพี่อะ <laughs> ต้มไก่บ่
19 พักผ่อนเด้อ
เอาเลยพี่น้องมาบุกพี่ขวบมือเลยได้นี่นะ สิมาเหี่ยงเขียนเลยได้มื้อนี้ อยู่ในบ้านเฮาเองพี่น้อง แต่มันเป็นแคมทางเลย ติดทางใหญ่เนาะ อยู่ทางเข้าบ้านเด้อพี่น้อง แต่ว่ามีเถียงอยู่เนาะ ไฟผ่าครบพี่น้อง นอนก็ได้ มีพัดลมครบ เถียงหักก็ขึ้นใหม่เนาะ เฮ็ดเลยนะเจ้าน่ะ ได้ของม่วงขวดหนึ่ง
ม่วงขี้ลักใช่ไหมเอ้ยพี่น้องเอ้ย สาวครีมขี้ลัก
คือบอกมา โลให้แหละค่ะ
เด้อ เถียงขึ้นใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เถียงบ่เฒ่าคึมแม่เฒ่าเพชร
กูหากะเฮ็ดบ่ เดี๋ยวเบิ่งดูเขาเฮ็ดแจ่ว
ว่าถ่าย
เถียงกะสิหกน้อยหนึ่ง เถียงกะได้ขึ้นใหม่ ท่านได้จัดแจงหยังละเอียด
แต่ลายอยู่บ่
เออ ได้สูงน้ำเฮ็ดแจ่ว พี่น้อง ไข่ซ้อมอยากแจกเลย มีไผ่มีพัดลมเนาะ โอ้ย พัดลมก็ได้ อยู่นาเด้อพี่น้อง อยู่ทุ่งนา กินต้มไก่ก่อนแล้วนี่ เดี๋ยวสิโทรสลัดออกมาหลิ้นน่ะ นี่พี่น้อง อันนี้คือน้องปลาหน้าบกแหละ ว่าสิขอว่าสิไข่ครบ เพิ่นป่านคันน้องอยู่ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนาะ โอ้ย อยู่ในนี้สักขีดก่อนมาถ่ายคลิปโดน ดูอยู่พี่น้อง
เด้อผู้บ่าวนี่ แต่มีผู้สาว
อู้ วางหันโทรหาผู้สาวแกง นี่กับบ้านสักขีดเนาะ
ผู้เสียผู้สาวเขา
มานางอยู่กับเย็นๆ พี่น้อง บรรยากาศก็ได้ทีเนาะ <laughs> ได้ทีแล้วเห็นมันเย็น อยู่ท้องนา
เบียร์ลาวของคนลาว คนลาวจริงใจบ่ก็
คนลาวจริงใจ เออ เขาจะมากินเบียร์ด้วย
ผมไปคบผู้เดียวได้ผู้บ่าวนี่
เบียร์ลาว
เบียร์ลาว
อันซุหมู่เป็นเขาเมื่อบาน ก็เลยออกมา
ตัวห้างโคตรเลย
มาโค มาบาโบก็สะเหละพี่น้อง แล้วเราสิออกมาอยู่ประจักษ์ที่เราสิโทรหาเพิ่น
เอฟซีเขาบอกเด้อ
เอฟซีทั้งสอง นางหลินนะพี่น้อง
เสือลิเวอร์พูลนี่ก็เตะไปเตะมาอยู่
เอามานั่งหลิน หาแนวมานั่งกินหลินพี่น้อง บรรยากาศมันฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ มันหนาวก็ได้ ปิด <laughs> ปิดไปเลย สิติดลิขสิทธิ์นี่ ชอบบรรยากาศ ไม่อีกละ ก็นั่งมาเฮิงเติบเลยพี่น้อง นั่งคิดว่าสิเฮ็ดคลิปหยัง บ่มีแนวเฮ็ด เพราะว่านั่งหลินซื่อ ก็เลยแบบว่าไปหาลักหมากม่วงกระซอจะมากิน <laughs> เขาเป็นคนน่ารักเนาะ ลักไก่บ่ไปหาลักไก่เขาจะปะ <laughs> พี่น้องหน้าเขาจะอืดได้เขาจะเลี้ยงไก่แถวนี้นะ พอคืนไม่ได้แล้วมึงอยากก็จากลักไก่แล้วมาตก นอนหน้ากับครบไปเหรอ เป็นเทียงเนาะ อันนี้คือแบบดาดผ้าเนาะ <laughs> ดาดผ้าเฮาพี่น้อง นะ
นี่เขาตา
นี่พี่น้อง อันนี้คือแจ่ว แจ่วผงบ่ แจ่วขั่วเพื่อตำ
หมอกอบ
บ่าวก๊อฟสายโสด พี่น้อง
เจพี่ปอบเลย
โยนมืออะไรทั้งดงทั้งป่าได้นี่นะ
มีเสียงจันทร์ห้อง
<laughs> เสียงจันทร์ห้องยามแลง โสด เออ บอกว่าจะเปิดเพลงนะพี่น้อง นี่คือหมากม่วงกระซ้อหั้นเด้อ มากินเด้อพี่น้องนี่
บางก็จะเอิ้นม่วง ม่วงป่าเข้าไป อยู่ไทย ที่ใด
นี่เนาะ เขาสิปาดกินเนาะ
กดเลย
เปิดให้อันเสือสายพลัง
ปาด ปาด
กดเลยเด้อ
ปาดได้ เออ พี่น้อง มาได้กิน อันนี้โซลากำลังสิออกมาเพิ่นนะ เออ เออ สิได้หมู่อยู่แต่บอกว่าอย่าเปิดเพลงนะ ขอแจกภาษาลาวอ่ะ
เออ เย็นเฟซ
อันนี้แจ่วให้พี่น้อง
ไว้กินมื้ออื่นแจ่ว ตำลาย
เต็มหัว
มัน
ไปอ่านกันฮะ แล้วบอกว่าเปิดเพลง
นี่คือชีสต่อเลย
ต้มไก่เด้อทางหลังน่ะพี่น้อง
ไก่น่ะ
ต้มไก่ ต้มไก่
มันมีไก่เหรอวะ ไก่น่ะ
จะไก่มาเชิงไอ้เนี่ย เจ๊คิมดีใจครับ เจ๊คิม
คากหม้อต้มไก่เด้อทางน่ะ คากหม้อต้มไก่ไว้เด้อทางนั้นเด้อ
มันก็สมรักแหละ หัวเจียวลาเด้อ บ่ได้ทำหน้าพี่น้องเขาเองนะพี่น้อง มันเป็นหน้าคนอื่น
เราก็เอาไก่มาต้ม
เอาเบียร์ขึ้นมาเบียร์
บ่คือว่าสิซื้อไก่นั่นหรอก
จะใส่ เอา
เออ มันแบบเขาเนาะ
จะบ่ขาย
ไก่กันบ่มีหลาย ยังบอกอยู่มันหลายจังก่อน
ก็ละ
พี่น้องได้ไก่ต้มเด้อมื้อนี้นะ กินไก่ต้ม ต้มไก่ใส่ซ่าเด้อ หรือว่าปิ้งค่ะเด้อ นี่เด้อ บักม่วงมาเด้อ กินม่วงยามแลง อย่างพี่ปอบมาหา พี่ปอบได้พี่น้องบ้านนะพี่น้อง ผมไม่เอา คือสิเจ็บท้องเนาะ เจ็บอยู่บ่ล่ะ เอาตัวนี้แม่รถอีลัดมาเบิ่งดู รถไฟมา เบิ่งดู
เนี่ยเสียงขี้ของมันจ้ะ
เออแน่ ย่างมาจะไปมาส่งเพิ่นพี่น้อง ส่งฮอดแคมทางย่างเข้ามา ติดโตน งูละ หาอย่างเขียนมามุกเลยตัวนี้เด้อ อย่างเขียนมาขาย อันนี้มาอย่างแถวนี้สุขวัญ เคยมาอย่างอยู่ เขียนหน่อยพี่น้อง นี่ ไปแล้วเหรอ รัด รัด น้ำมาหรอ มึงดู เห็นแสงไผ่แล้วพี่น้อง มันเหมือเลยเนี่ย มืดเด้อ สวัสดี พี่น้อง เออสลัดว่าเพิ่นสิไปถ่ายบัตรแมนเด้อเพิ่นบ่ได้ไป
เอ้ยแล้วสงกรานต์คอยกับไปนะพี่น้อง
เอออ้าวคือมือแถวลัดลัดมันอยู่ทางพี่ มันอยู่ทางพี่
โอ้ยท่านอาบน้ำเนี่ย
อาบน้ำกับข้าวไอ้ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้อยู่ว่าคนนั้น
ฮอดบ่งามซ้
มึงงามก็สวยคือกัน
ำสบายดี
ขอยก็สด
เขานั่นแหละอาบน้ำซ้ำ
หน้าสด กินไหม เพื่อนมาส่งเนาะตัว
เนาะ
มึงเด้อผิดมื้อนี้ก็สิพาไปเยี่ยมเขียดยามที่ปอมหาอยู่ ดึกล่ะ ก็สิต้มไก่ดะปิ้งไก่
ไปพี่มาเฮ็ดค่ะเคย
ดาดผ้าเด้อพี่น้องไอ้เด้อโอ้ อันนี้บ่ได้แม่นซักครีมเด้อกินเบียร์เด้อเขาจะกิน
เนี่ย
พวกอันพรนี่เพิ่นกินพวกผู้ใหญ่เขาจะกิน เบียร์ล่างเปล่าพี่น้อง
ไปสิให้ล่ะ
กินมะม่วง อ๋อมีหนีน่ะมันเนี่ย สลัดเอฟซีว่าสลัดไปถ่ายบ่แต่มื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดคลิปบอกเลยเพิ่นยังบ่ทันได้ไปเนาะเพิ่นกินฮอดบ้าน ยังกินฮอดสักกินอยู่ เดี๋ยวสงกรานต์สิไปรออีกต่อไป
ตื่นแล้วนะ
กดล่ะ
ก็เลยอาบน้
อาบน้ำเด้อพี่น้องอย่าว่าแบบมุมในตอนนี้สักครีมก็มุมมือกันเดี๋ยวสิพาสลัดไปเหี่ยงเขียนนะ ผมนั่น ม่วงกระจอก
ยังพอจะคาเบียร์
มันสมเลย เหมือนทางหลังเหมือนแบบมันอันค่ะจะมีไผ่ผาเนาะอยู่ทางบะอยู่น้ำบะเนี่ย
ไปคือเห็ดค่ะ
ค่ะเนาะพวกคือเหม็น
ค่ะแค่
ก็ได้สั่ง เฮ็ดบอลนางลิ้นว่า
น้องดีมันนอนเห็นด้วย
มันบอลนางหลินเนี่ย
บ่อยากไม่อยากแต่ผี อยากแต่ผีหรอ
พี่เลยสิอยากคน
มื้อนี้ฮะสิมีไก่ก็สิต้มไก่ ต้มไก่สุกิน ขอตับเด้อ คนละสิหลอกพี่นะพี่น้อง ว่าสิขายกัน
กินทอมเด้
พี่ยังอยาก
โอ้ ของไผนี่นะ
ว่าโหลด
เอ้ยเอาเสือสีแดงเสร็จเสือเม
แล้วเดี๋ยวมันซึมลงเอง
นั่งหลินซิวๆมีพัดลมอยู่แล้วพี่น้องบ่ได้เย็นแต่ธรรมดาได้นี่ มีพัดลมด้วยพัดลมกะอู้
ยามที่แรงๆชายหู
ตายมึงเด้อ เอาดีสายก็จะเบิ่งพัดลมพัดลมบ่มีพาอาร์ตเด้อพี่น้องแต่มันก็เย็นคือเก่าเนาะ
ไผไปจับไก่
เอาตัวนี้เอามาแล้วอันนี้ก็คือมันสิเฮ็ดอันไว้เฮ็ดแนวพี่น้องให้ว่าให้มันไข่แล้วเริ่มไปเอาตัวใหม่นะ
เออ
สมสมเนี่ยเป็นน่ะ เจ็บปาก FC ว่าสลัดไปอันเฮ็ดงานคือบ่เห็น FC ต้องใส่ FC ไปจอบ ก็เลยว่าเพิ่นบ่ได้ลงไปเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ได้มาแจ้งเพราะว่าเฮ็ดคลิปตอนนั้นว่าสลัดสิหนีปลาแต่ว่าเพิ่นยังคิดฮอดอยู่ <laughs> บ่ได้แล้วสงกรานต์เด้อ
เดี๋ยวสงกรานต์ไปอีหลี
ต้องใส่ FC ไปหาเราถาม มีคนถาม มีคนคอมเมนต์มาว่าคือบ่เห็นสลัดเนาะ
เปิดไฟจ้ากัน
ต้มไหมเนาะ เมื่อวานนี่ก็กินแกงหน่อไม้เนาะ มาแล้ว
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาอีกแล้ว
ปื้มเห็นกับซื้อ
ผมกินเหล้ากินเบียร์อยู่หน้ามันได้ไก่ปลามาเสิร์งไก่บ้านอยู่นี่
กินหมักม่วงไปหลักม่วงกับหลักไก่ก็เจ้าเป็นป่า
ไก่ปลาตัวหนึง
สิต้มหรือสิปิ้งเอาตับมันได้ข่อยนะ
ต้มต้มต้ม
ต้มใส่ซาบ่พี่น้องไก่ปลาคนมันมา
ไก่ปลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้จะเปื่อนเว้ยโลด
กินข้าวแรงอยู่หน้าเด้อมื้อนี้เด้อเดี๋ยวออกมาเอาข้าว
เอาไปผูกไว้เนี่ย
ปรุงแม่นั่นน่ะปรุงข้างหม้ออันนั้นแม่แต่พอมันเปลือง
ไม่อยากให้เรื่องต่อ
พี่น้องคลิปนี้กาสิพากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อบ่มีหยังหลายไร้สาระหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องไร้สาระ เฮ้ยแสงพี่ปอพี่น้อง แสงพี่กอ
ไปรถ
อยากแต่บี บอกหยอกคือซื่อ คลิปนี้ก็สิพากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อทุกคน มากินข้าวแลงต้มไก่น้ำซอสครีมเด้อต้มไก่ปลาใส่สาแล้วพี่น้องเด้อใส่สมุนไพรเนาะเบอร์เอิญสากัน
อย่าดี
ถ้ากินหอสลัดเพิ่นยังบ่ทันได้ไปเด้อพี่น้องบางคนสิไปนำหาเพิ่นอยู่หานเนาะ คือบ่เห็นไปทำงาน หรือว่าย้ายงานเลยบ่เพราะว่าสลัดยังบ่ได้ทันได้ลงไปเพิ่นคอมเมนต์มานะพี่น้อง ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้เด้อบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
เพชร
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง เมื่อเลยเด้อ